สวัสดีครับน้อง TATKUNG นะครับจะมา reaction กันเคยนะซึ่งจะมา reaction Danmachi หรือมันผิดเรื่องไงจะพบรักในดันเจี้ยนในซีซั่นที่ห้า อี พี ที่สิบห้าหรือตอนที่สิบห้านี้ครับผมซึ่ง อ่าตอนนี้ก็จะเป็นตอนจบของซีซั่นนี้แล้วเนาะ ก็แบบ ใจหายเหมือนกันนะเพราะผมดูเรื่องนี้แบบยาวมาห้าซีซั่นรวดเลยคนดูแล้วแบบอยู่ๆมันก็จะจบแล้วไม่มีภาคต่อให้ดูตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าภาคหกจะมาเมื่อไหร่เนาะเออแบบ แอบใจหายเหมือนกันเอาจริงๆว่าคนดู นั่นแหละ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะก็จะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่าอ่าเหมือนเฮดินแบบจะร่วมต่อสู้กับพวกเบลแล้วก็ นั่นแหละลุมออตต้าแม่ง สุดสุดชีวิตอะสู้กันสุดชีวิตอะเอาจริงๆ ก็สู้ไม่ไหวเพราะแบบแม่งมันเถื่อนมันมี skill หมูป่าของมันดุร้ายความดุร้ายของมันอะเอออารมณ์เหมือนหมูตกมันอะไรของมันสักอย่างแหละ แม่งทำให้มันแบบแม่งโคตรแข็งแรงโคตรแข็งแกร่งขึ้นแบบเยอะเลย เอามันไม่ลงอะแล้วเฮดินก็บอกความในใจแล้วความภักดีของกูคือยังไงทำไมกูถึงทำอย่างนี้อะไรไอ้เหี้ยผมเข้าใจมันเลยแบบแม่งกูเข้าใจมึงเลยเฮดิน คือแบบไอ้แมวดำที่มันบอกว่ากูภักดีเฟย่าในแบบที่เขาแบบหยิ่งยโส กูชอบเขาตรงอย่างนั้นกูภักดีเพราะแบบนั้นเออกูเข้าใจมึงเข้าใจคนดูแบบ ต่างคนต่างมีเหตุผลตัวเองมันไม่มีใครผิดเลยผมว่า ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นต้องติดตามรับชมกันนะคนดูซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนจบของซีซั่นนี้แล้วเนาะแล้วก็อยากรู้มากเลยว่าจะจบยังไงอะก็นั่นแหละก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะโอเคครับยังมาเริ่มคลิปด่วนนะครับผม
貴様は失せろ。
เออ
あなたは失せろ。あんたは失せな。
ฉากนี้แม่งโคตรเหี้ยเลยแม่ง
あなたを倒す。
สี่ห้าคนลุมด่ามึงคนเดียว
そしてシルサのところへ行く。
女神の寵愛を賜りながら、なお拒み抗うか。いいだろう。
มา
来い。これが最後だ。
มา กูก็คงไม่มีแรงสู้กับมึงต่ออีกแล้วแม่งสู้ตั้งแต่กลางวันยันตอนเย็นเลยบ้าเอ้ย
打ち出の小槌、舞い踊れ。
โอ้ อัพไม่ให้เหรอ เลเวล boost เหรอสามคนเหรอ โอเค อ้าวไอ้เชี่ยอัพให้ทุกคนยกเว้นเบล ไอ้แต่คารุไม่ยังเหลือหนึ่งหางนะ
神様、春姫さん、どうしてここに？
今すぐステータスの更新をする。
อ๋ออัพ status ก่อนแล้วค่อย
エクセリアを君の力に変えるんだ。
ค่อย level boost ใช่ปะ
倒すんだろ、あの王者くんを。行くんだろ、あの子のところへ。
ครับผม จะไปต้อสาวเพิ่มครับ
待っています、ベル。
一足先に暴れてるよ。
ครับผม
さっさと済ませてこい、ウサギ。
はい。
<laughs> ทุกคนนั่งความหวังให้กูมากตอนนี้กูเวลน้อยสุดแล้วเนี่ย แต่ตัวแปรสำคัญก็คืออัลฟานอสอยู่นะผมว่า
はあ、
มา
どこ見てんだよ、ほんだら。
พอแบบอัพเวลแล้วแบบมันจะ feel เหมือนจากเวลหกเป็นเวลเจ็ดใช่ปะมันก็น่าจะ สู้ได้ดีขึ้นนะผมว่า มาดิ อุ้ยเฮียแม่ง mage ที่แบบเข้าปะทะได้โคตรสุดอาจารย์กู อะไรอ่ะ โอ้โหอันนี้คือมุมมองของริวเหรอไอ้เหี้ยโคตรหวาดเสียวเลยคนดูเอาจริงๆแบบเมื่อกี้
すごくなんかないさ。君もすぐあそこに行くんだろ。
ก็จริง
アビリティ熟練度トータルきゅうひゃくきゅうじゅうきゅうオーバー。
โอ้รู้เยอะมาก
だけど足りない。これだけの成長をもってしてもあの最強の頂には。でもベル君、これから君はあの冒険者たちと肩を並べるんだ。そして超える。
ครับผม
きっと超える。だから負けるな。勝つんだ。
はい、神様。
ベル様、
อ่ะ level boost ครั้งสุดท้ายใช่ปะ
どうかご武運を。
โอ้ฮัลโหลเมก็ไม่น่าไหวแล้วผมว่า ฝืนร่างกายตัวเองมากเนาะ วันนี้แม่ง boost มาทั้งวันแล้วอ่ะ
行きます。
ไป มา โอเคไม่มีเพลงเปิดหรอมาเอาเลย โอเค โอ้โห อุ้ยไอ้เหี้ยมึงกัดดาบยูนิคอร์นกู ฟันมึงทำมาจากอะไรวะเนี่ย โอ้โห
実質レベルろくがいちまい、レベルなながさんまい。
อ่ะอ่ะ feel ประมาณนั้นเลย
真相も突破できる編成だ。
โอ้แสดงว่ามาม่าแม่งเวลหกเลยเหรอ
なのに。
これでも倒せへんのか。
あのイノシシ野郎、
<laughs> เถื่อนอ่ะ
とっくにレベルはちに届いてやがる。
โอ้มันถึงเวลแปดไปแล้วเหรอ
もうあれどうしたら勝てるの？
อาจจะความสามารถเวลแปดแต่พระย่าไม่ได้
知るか。
up status ให้อย่างนี้เหรอ
このままではオラリオ最大とも言われるヘディンのマインドも尽きる。長期戦は不利だ。
だが穴はある。オッタルの獣化は決して無敵のスキルではない。
ヘディンならそれも分かっている。あとは攻め続けるのみ。
うおー、どうしても倒せねえ。
คนดูแม่งดูทั้งวันจนเก่งหมดแล้วมั้งเนี่ย
これが頂点王者オッタルの実力。派閥連合最後の希望も消えてしまうのか。
มาเบลมือมือแรงก็ใส่ต่อไปเพื่อน โอเคเหมือนเบลเริ่มปรับตัวได้ป่ะผมว่าโอ้ยเฮียแม่งไม่ได้ว่ะโอ้ยได้อยู่ได้อยู่
どうしても倒せない。
ขนาดกูอัปเดต status มาแล้วนะ สวย
それでもシュウさんを。
โอ้โห
あの人を助けるって約束したんだ。
โอเคโอเคโอเคแม่งไอ้เหี้ยแม่งออต้าถอยหลังแล้วว่ะ
貴様、不愉快だぞ。私まで得するとは。
ลุกขึ้นสู้แทนเหรอ
いいだ、認めてやる。あのバカはきっと王女を選ぶまい。だからこそ彼女に気づかせることができる。それが愛ではないと。
อืม ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ความรักนี่เหรอ
不滅の来将
มา
バリアンヒルド。
โอเค เจ็บอยู่ปะมึงไม่เจ็บเลยเหรอ ไอ้เจ็บไอ้เจ้าอาจารย์กู อาจารย์กู โอ้โหสวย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  มันเกือบฆ่าอาจารย์กูแล้ว
マスター
ครับผม
前を見ろ。
ครับผม master ได้เลย
彼女を救え。詠奏せよ。不滅の聖女。
ฮะ เวท buff เหรอ
ヒルド。
อ๋อ เวท buff ป่ะผมว่า
バカ弟子。
โอ้อาจารย์ กูมีแรงสู้เลยว่ะ เฮียซุปเปอร์ไซย่าคนดู โอ้เชี่ยแม่งเท่จัดเลย โอ้มีเอฟเฟกต์สายฟ้าติดด้วยว่ะ เหมือนมันจะโดน stun หน่อยด้วยนะผมว่า เหมือนด้วยความสามารถสายฟ้าของเฮดินมาเนาะ โคตรเร็ว
何も見えない。
ヘディンはみっつめの魔法、イカズチの環。
ควันสายฟ้า
回復に加え速度まで上がっている。
อ๋อ
あれは
โคตรโกงเลยเว้ยของเขา
に出てくる雷剣の騎士。
<laughs> อ๋อเหรอ
マスターと一緒ならどこまでも行ける。
เจ็ดเค
どんな相手も倒せる。
ใช่ถ้า master อยู่เคียงข้างกูกูสู้ได้หมดอะมาดิจังหวะนี้ โอ้โห มันมองตามไม่ทันแล้วป่ะผมว่า อะไรมึงมีเนี่ยวงแหวนหรือไง โอ้โหออกตาเลยมึงเคลื่อนไหวแบบไม่สมกับร่างกายมึงเลย ตัวมึงใหญ่อย่างควายแม่งมึงแบบเคลื่อนไหวแบบอย่างเงี้ย เหมือนมิโนทอร์เลย
知ってるこの感覚。負けたくない。
この人を超えなきゃならない。でもこれは僕だけの戦いじゃない。
เออจริงจริงมันมันมันเป็นการลุมของเรา โอ้โหสามทางแล้วอ่ะ
弱くてごめんなさい。一人では勝負にもならなくてごめんなさい。みんなであなたを倒します。だから。
มา
じゅうごねん早い。
เดี๋ยวไปสิบห้าปีเหรออุ้ยอุ้ย
坊主、時だ。
ป้าอ๋อเหมือนเขาสร้างจังหวะให้เราปะว่าอาร์คานอนเวสต้าจะได้นะผมว่า
宮さん、リュウさん、
หลบไป
行きます。
เออโอ้
右腕が。
เสียงระฆังดังแล้วมึงเห็นไหมมันก็นอตนะมึงเห็นไหมนั่นน่ะ
軌道が読まれる。
โอเค
あえて癖を放置しておとりに使え。
ขอบคุณไอแวนที่มึงสอนกูไว้
あの野郎
มันก็ดูดีใจนะคนดูเข้าใจปะทำตามที่กูแนะนำเนี่ยอู้สวยหมัดหมัด
星屑の光を宿し敵を撃て。
มาดิมาดิ ไอ้เหี้ยแม่งป้าโคตรสุดเลยมา
ファイヤーボレット。
หมัดไฟเยอร์บอลเหรอไอ้เหี้ยออสตามึงยอมแพ้เถอะขนาดนี้แล้วมึงยอมเถอะให้กูให้พวกกูชนะเถอะฮะมึงยังยืนได้อยู่เหรอทุกคนอ้าปากค้างหมดเลยทั้งในเรื่องด้วยโอเคเพราะมันสภาพแบบเหมือนหมดสภาพต่อสู้ใช่ปะโอเค
まだだ。都市最強の冒険者。これだけ傷ついてもまだ
ผมว่ามันก็ยังสู้ได้นะ
この人は戦える。
ทำไม
お前に
อ๋อ
解き放てるか。
อยากพิสูจน์ใช่ป่ะว่ามึงจะสามารถปลดปล่อยเฟย่าได้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ปะ
あの方を救えるか。
はい。
ต้องต้องได้จังหวะเนี้ยปล่อยให้กูผ่านไปเถอะ
答えを見せてみろ。
ベル君、バナフレイヤがこっちに向かってる。
追いつかれたら勝ち目はない。今すぐフレイヤのところへ行くんだ。
ไอสัตว์นี่แม่งยังมาเหรอ
私たちは足手まといだ。
ヘスティア様は私たちが守ります。ですからシルを。
โอเคโอเค ถ้าตอนเนี้ย เบลแบบมีความเร็ว
シルさんがいる。
จากเฮดินอยู่ก็น่าจะพอไปถึงก่อนได้อยู่มั้งไอ้เหี้ย
ゲームは終わってない。バトルが進んでもまだ終わらない。
จริง
最後の勝負は追いかけっこだ。
まさかこないもつれ込むとはな。
ああ、ベル君が先にフレイヤ様の花を散らせば派閥連合の勝利。でもベル君がバナフレイヤにやられたらヘスティアたちの花が散るのも時間の問題だ。
なんや、ゼウスあたりに神頼みかいな。
こんな時ゼウスはダメだ。ゲラゲラ笑って楽しむだけだ。ああ、アストレアでもアテナでもいい。どうかベル君を逃がしてやってくれ。
好みが委員長属性に偏りすぎやろ。残念やったな、やさ男。その祈り届かんようやで。
ฮะ มึงตามกูมาทำไม
つけたぜ。ああ、バナフレイヤが来た。
ไอ้เหี้ยแม่งติด speed ด้วยหาเนี่ย
急げラビットフット。
追いつかれる。
まだ神殿までは距離がある。
振り返るな。腕振れ腕。
なんとかしろラビットフット。
ไอ้พวกนี้ที่สู้แล้วแพ้ใช่ปะกองเชียร์เรา
逃げるんだベル君。
อ๋อลิลลี่ตื่นแล้วว่ะ โอเค
ベル君逃げろ、逃げるんだ。
โอ้แต่ละคนแม่งหมดสภาพหมดแล้วว่ะ
君しか残っていないんだ。
แม่งไม่มีใครสู้ไหวแล้วว่ะ เฮ้ยหรือมีลิลลี่เอ้ยไอเวฟมันก็ตื่นแล้วนี่
誰かいませんか。ベル様の
น่าจะมีไอเวฟป่ะผมว่าไอเวฟอ่ะ ใช่ป่ะเห็นตอนก่อนมันลุกวะนี่
お願いします。誰かベル様を、ベル様のもとへ。
โอ้
島の西へ、誰かベル様を。
โหเวฟแน่ๆเลยจังหวะนี้ผมคิดไว้นะ
最後にドラマは待っていた。待っていなくてもいない。
มึงรัดคอเทพมึงแล้วเนี่ย
来てる来てる来てる。逃がすかよ。
อู้เกือบเกือบตายไอ้เหี้ย กูจะเป็นออสของเทพมึงแล้วเนี่ย
なんかしない。マスターに託された。
จริงจริง
竜さんにも皆さんにもオッタルさんにだって、あの人とだって約束した。あなたを、シルさんを救うって。
ラストスパート。
อุ้ยอุ้ยจะถึงแล้วนี่ว่ะ
終わりだ。
เฮ้ยตาของเทพแฟมิเลีย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเร็วขึ้นเฉยเลย
何やって。
行け！
早い
ไอเบสแม่งเชียร์ด้วยว่ะ
ふざけんな！
เชียร์ตามไม่ทันเลยว่ะ
ラスカレベリア、止めろ！
อ่าอีกสองคนใช่ป่ะที่อยู่ข้างเฟย่าโอ้โหแม่งแบบติด speed เลย
金のシャリ、金の首輪、憎悪の愛、無黒の幻想、宿命はここに。
เฮ้ยมันแชนตีรอบหนึ่งเหรอ
駆け抜けよ、女神の真意を乗せて。下りねえぜ。燃え尽きよ、下法の技。
โอ้ มาแล้วมาแล้ว ว่าแล้ว เวทไอเวฟกูมาแล้วบอกแล้วยังไงเวฟก็ต้องมามันรอล้างแค้นอันนี้อยู่
間に合ったぞリリスケ。
มึง มึงแม่งเล่นกูไปเยอะเกิน
お前の声届いたぞ。負け犬はすっ込んでろ。ああ。カズキ
มา
で、
โอ
でかした
้
カジシ。
ช็อตนี่เวฟแม่งคมคมจัดคนดู คือเวทตัวเองแบบแก้ทางได้อะสุดจริงเหลือแค่เฟย่าคนเดียวตอนเนี้ย อ่า
シルさん。
ชนะแล้วผมว่า
ベル、止まって。
ชามเหรอ ไม่ได้ผลใช่ปะ
どうしてどうしてベルは私のものにならないの？なんであなたは私の愛を拒むの？私はフレイヤよ。
ครับ
シルではダメだったから私はフレイヤを選んだのに、それでもダメなら私はどうしたらいいの？私は愛の女神なのに、あなただけは愛したくないって胸の奥がずっとそう言ってる。
อ๋อ
好きなの。
โอ้
あなたのことが好き。ずっと一緒にいたい。私を選んでほしい。
苦しいの。
อ่า
抱きしめてほしいの。
เข้าใจแล้ว
もう明日を不安に思うのは嫌。
ไอ้เหี้ยแม่งเขาพูดเหมือนตอนเขาเป็นซิลเลย
こんなこと知りたくなかったのに。それでもこの思いの先を知りたいって、そう思ってしまうの。
あなたが好き、ベル。
เชี่ยแม่งเขาแบบสารภาพรักเบลแล้วแบบแม่งเบลมึงแบบไม่ได้เขินเหมือนตอนริวเลยไอ้เหี้ย
僕はあなたのものにはならない。
เออ
僕は
เฟย่า
あなたのオースにはなれない。僕にはあなたの恋を終わらせることしかできない。
เป็นการปฏิเสธรักที่แบบเจ็บช้ำเหี้ยๆเลย มึงไม่มีคำตอบที่ดีกว่านี้เลยไงวะกูอยากรู้อ่ะไอ้เหี้ยเป็นการปฏิเสธปฏิเสธหาอะไรปฏิเสธรักแบบแม่ง
確かめたかった。この気持ちが愛なのか、
โคตรแรง
それとも恋なのか。愛の女神がずっと求めていたのは可憐で純粋な恋。憧れていた。夢見ていた。愛は無償、愛は絶対。理屈抜きでみんなが私の愛を求める。
อืมอืม
そんな日々に少し疲れていたから。
อืมมันง่ายไปปะ
この世でたった一人、恋した相手はたった一つ。私の思うままにはならなかった。皮肉なものね。
อ่า
それだけ。
เสียงจากซิลเหรอ
あの子が言ってた。ウォーゲームに勝ったら本当のあなたを教えてくださいって。
อืมอืมใช่อยู่ใช่อยู่
本当の私。
นี่เป็นเหตุการณ์ก่อนเริ่มวอลเกมหรือหลังวอลเกมวะเนี่ย
後悔だけはしないようにね。
どうして負けちゃったのかしら。
อ๋อ
あんたが恨みを買いすぎてたからだろ。
อันนี้แบบหลังวอลเกมใช่ปะ
ヘディンたちが気を回しすぎたせいもあるがね。まったく、もう一文なしなんだろ。最後にただ酒飲みに来るんじゃないよ。
อ่า
仕方ないじゃない。
ไม่มีตังค์สักบาทเลยเหรอ
ファミリアは解体。資産も全部没収されたんだもの。
โอ้
天界に強制送還されなかっただけマシさ。
อ๋อยังไม่ได้กลับสวรรค์ใช่ปะ
ギルドの連中は今後オッタルたちをどう扱うか困り果ててるらしいがね。
เออจริงเข้าใจเลยไอ้พวกออตโต้จะทำไงต่อพวกเฮดินเนี่ย
この地で英雄になりなさいとだけは伝えたわ。
อ๋อพูดแค่นั้นแล้วก็เดินออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
金がないなら今まで通り働いて稼ぎな。どっかのチビ女神は町娘の一人くらいなら見逃すって言ったらしいよ。
อ๋อ
ダメよ。そんなの惨めだもの。
คืออยู่ในเมืองได้แต่แบบห้ามตั้ง familiar อย่างงี้ใช่ปะ
さよなら、ミア。楽しかったわ。
อ่าคำพูดเมื่อกี้ของเขาก็แบบเหมือนชวนให้กลับมาทำงานในร้านนะผมว่า
シル様、行っちゃうんですか？
จะไปไหนอ่ะ
そういう決まりだもの。それともまた私を振り回す気？好き勝手に暴れて、自己満足で何度も私を振ったくせに。大丈夫。あなたが恋を終わらせてくれたおかげで、
อ๋อ
私は救われた。
อ๋อ
あなたが未練を断ち切ってくれた。
อ๋อแบบตัดขาดจากเบลได้แล้วอย่างแบบ
ありがとう、ベル。
แบบไอ้เหี้ยมุฟ
ずっとあなたを思っているわ。
โอ้โหแบบมุฟออนได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
疲れて飽きてしまうまで。ずっと。
จี๊ดเลยนะ อ่ะแล้ว ริวก็ผมทองด้วย <laughs> ตอนนี้
私たちに何か言うことはないのか。
เออจริง สักหน่อยไหม
ごめんなさい。
อ๋ออุ้ย ไอ้เฮียเขาบอกเขาจะตบหน้าเขาทำจริงด้วยตบหน้าเทพ
謝るくらいなら償え。私を生かしたのはあなただ。私がここにいる責任を取れ。恥ずかしめてやる。報いを受けさせてやる。だから一生
ทำงานด้วยกันเหรอ
私たちのそばにいなさい。
โอ้ โห
逃がさにゃんにゃ。ミャーたちには惨めだとか女神のプライドだとか知ったこっちゃにゃいし。
เข้าใจอ่ะคือเขาก็ไม่ได้เกลียดเฟย่ากันขนาดนั้นใช่ไหม
そうそう。だって今目の前にいるのは神様じゃなくて仕事の同僚だし。
เฟเป็นซิล อ่าอ่า อ่ามีอา
フレイヤ様。シル。アーニャ。ミャは何もわかんにゃいけど、
น่าเอ็นดู
シルとお別れしたくない。
อ่าเข้าใจเข้าใจเขาแล้ว เพราะอันเนี้ยพูดแล้วมันแบบ เป็นคนจริงจริงจังและจริงใจมากอะเนาะ
シルさん、これ。
อะไรของอันนั้นเหรอของฝากเปล่า ใช่ปะนี่ที่ติดหัวมึงไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
僕はあなたのオーズにはなれない。
ตอกย้ำอีก
英雄フルランドでもない。
ตอกย้ำอีก
だけど一緒に傷つきながらあなたを守る騎士にはなれると思うから。
โอ้ โห เป็นอัศวินให้อย่างเงี้ยเหรอ
ベルさん。
เป็นคู่ชีวิตไม่ได้แต่เป็นแบบคนที่คอยปกป้องได้อย่างเงี้ยเหรอ
それで。
โอ้ยโอ้โหคนดูเต็มเลย เหมือนโดนบังคับให้ทำอะไรสักอย่างเลย
い、いけない子猫ちゃんだ。もう悪さをしないようにずっと見張っててやる。覚悟しな。
ベルさん。
โอ้ โดนบังคับให้พูดใช่ไหมนะ
私は
อ๋อ
女神をやめたい。私は
อ๋อ
ずっとここにいたい。
นี่ใจจริงๆของหลอนใจผมว่า
そばでシルでいたい。
โอ้ เข้าใจแล้ว เหมือนมีอาเขาก็ดีใจนะ
満足かハムシ。
อ่า
これが最上かはわからない。
ก็จริง
だが悪くない。
ก็ไม่แย่ใช่ป่ะ
及第点だ。
อ่า
バカ弟子。
คือทำให้เฟย่าพอใจได้คือแบบมึงผ่านอะอ่ะ
本当に憎たらしい男。
โอ้โอเค
シルを、私たちを救ってくれて
โอเค
ありがとう、
ว้าว
ベル。
เป็น ตอนที่ดีและเป็นซีซั่นที่ดีมากจบนี้เลยเหรอ No end credit เลยนะคนดู ว้าว โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณเนาะซีซั่นนี้ก็มีประมาณนี้ อ่ะ เป็นตอนที่แบบผมรู้สึกว่าแม่งดีดีแบบดีแหละตอนเนี้ย คือแบบเบลบอกเฟย่าชัดเจนเลยว่ากูเป็นออสของมึงไม่ได้กูแบบเป็นคนที่รักของมึงไม่ได้กูแบบไม่สามารถเป็นวีรชนที่แบบจะอยู่เคียงข้างมึงได้ แต่แบบกูจะเป็นเหมือนอัศวินที่แบบจะคอยอยู่เคียงข้างแบบปกป้องอะไรเงี้ยเนาะเออเป็นคู่ชีวิตให้ไม่ได้แต่แบบจะปกป้องให้นะอะไรเงี้ยไอ้เชี่ยเฟย่าแบบแม่งโดนหักอกแล้วโดนหักอกอีกอะไอ้เชี่ยแม่งโคตรน่าสงสาร <laughs> ถ้าพูดถึงนะคนแบบแต่แบบมันก็มันก็สมควรเพราะสิ่งที่หล่อนทำไปมันมันก็เกินไปจริงอะ คืออยากได้เกินไปไงคือแบบลุ่มหลงเกินอะเลยแบบเป็นอย่างนี้ไงคือถ้าแบบหล่อนไม่ทำ หนักขนาดนี้ก็ อาจจะไม่ขนาดนี้ แต่ยังไงเบลก็คงจะตอบปฏิเสธ say no ใส่หล่อนไปอยู่ดีเหมือนเดิมเนาะไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ช่างเถอะ อ่ะก็แอบเศร้าแหละแบบว่าหล่อนแบบเต็มที่อะสารภาพรักเต็มที่อะคือหล่อนที่สารภาพในร่างของเฟย่ากับหล่อนที่สารภาพในร่างของซิลคือแบบใจจริงออกมาแบบแบบนั้นหมดเลย คือเหมือนตอนนี้เขาแบบจะเริ่มตัดใจจากเบลได้แล้วไหมก็ตัดใจเริ่มตัดใจได้แล้วอ่ะเริ่มไม่เพ้อถึงเริ่มไม่อยากได้แล้วก็พอเริ่มตัดใจอะเอาจริงๆคือ move on อะเริ่มอยากจะ move on แต่แบบจะยังคิดถึงตลอดไปจนกว่ากูจะเหนื่อยจนกว่ากูจะเบื่อ จนเหนื่อยจะเบื่อมึงแหละจะคิดถึงไปเรื่อยๆเงี้ยโอ้โห คลั่งรักแบบขั้นสุดมากอ่ะคือเฟย่าแฟมิเลียก็แบบ เหมือนโดนยุบแฟมิเลียทรัพย์สินทุกอย่างโดนยึดหมดอ่ะก็ก็น่าเอ็นดู แต่พวกที่เหลือก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อถ้าพูดถึงนะ เนาะ แต่ทุกคนก็ยังอยู่แบบในสังกัดเฟย่าแฟมิเลียถ้าพูดถึงเนี้ย มันก็แสดงว่าคนอื่นแบบก็สามารถมา up status กับซิลได้อยู่ถ้าพูดถึงในในบริบทนี้นะ อ่าอย่างเช่นแบบอ่าพวกออตต้าเอ้ยคนอื่นเอ้ยแบบเวลาจะต้องไปสู้จริงๆอะไรเงี้ยขอมาหา ซิลแล้วก็อัปเดต status ให้หน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยก็ยังได้ใช่ปะถ้าเกิดแบบยังไม่อยากย้ายแฟมิเลียเพราะว่าเฟรย่าก็แค่แบบโดนปลดออกจากตำแหน่งตรงนี้แล้วแบบไม่สามารถแสดงตัวเป็นเทพในเมืองนี้ได้ก็แค่แสดงตัวแบบเป็นคนธรรมดานี่โอเคอยู่เฮสเทียน่าจะพูดประมาณนั้นใช่ปะยอมรับได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ส่งกลับสวรรค์ถือว่าเป็นความปราณีสูงสุดมากนะเพราะว่าอพอลโลแบบโดนแบบ ยึดทรัพย์สินแล้วก็โดนส่งกลับสวรรค์อะไรเงี้ยเออ ก็นั่นแหละคนดู หลักๆก็ประมาณนี้เนาะในซีซั่นนี้ผมว่า ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ผมรู้สึกว่าดีอยู่เพราะว่าแม่งออตตาถ้าพูดต่อตรงๆอ่ะมันยังสู้ต่อได้เว้ยไอการโจมตีตรงนั้นของเบลมันไม่สามารถพิชิตออตตาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แค่ทำให้แบบโอเคซัดให้กระเด็นแล้วรู้ผลแบบโอเคแบบเหมือนเบลจะชนะในการโจมตีดอกนี้ไปแต่ยังไม่ทำให้ออตตาแบบหมดสภาพจริงๆอ่ะถึงขนาดนอนแน่ยังลุกขึ้นมาไม่ได้มันก็ยังเดินขึ้นมาแล้วมันยังคุกเข่าแล้วก็ถามเบลเฮ้ยมึงจะสามารถปลดปล่อยเทพธิดาองค์นั้นได้จริงๆเหรอจะช่วยเขาได้จริงๆเหรออะไรเงี้ยมันยังถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ำมาคนดู เออแบบมันยังไม่จอดได้ง่ายคืออย่างที่เบสพูดว่าความสามารถของมันคือเวลแปดไปแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่เวลเจ็ดแล้วเพราะว่าถ้าพูดตามที่เราอัปเดต status ใช่ปะฝั่งเรามีเวลเจ็ดสามคนเวลหกหนึ่งคนอ่ะลุมมันอ่ะที่จริงควรจะจอดไปได้แล้วถ้ามันแค่เวลเจ็ดธรรมดา แต่ความสามารถมันคือแบบเวลแปดไปแล้วเนี่ยเขาบอกเนี่ยโอ้โหแค่นี้ ยอมเลย อันดับหนึ่งในเมืองจริงๆอ่ะยอมต้องยอมมันอ่ะคนดูผมว่า ก็นั่นแหละซึ่ง ซีซั่นนี้ก็คะแนนไปสิบเต็มสิบเหมือนเดิมไม่หักเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบแม่งดีแบบดีเลยคนดู คนหาดูสักครั้งเนาะกูจะป้ายยาเรื่องนี้เรื่อยๆจนกว่าจะมีคนดูเพิ่ม <laughs> เรื่องนี้แบบแสดงมุมมองความรักแบบหลายรูปแบบดีผมว่าแบบ ที่เฟย่าเขาทำมันก็มีทั้งดีและไม่ดีตัวตนของเฟย่ามีคนทั้งชอบและไม่ชอบอะไรเงี้ยผมผมก็เข้าใจ อ่ามีคนทั้งชอบเขาแบบในเป็นแบบร่างเด็กสาวธรรมดาแล้วมีคนที่ชอบเขาเป็นในร่างของเทพนั่นก็ธรรมดาเนาะความชอบเขาไม่เหมือนกัน นั่นแหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
誰と笑える世界共に抗おう。